อ่าสวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับ มื้อนี้ ซื้อลูกไก่มาใหม่ครับ ซื้อลูกไก่มาเลี้ยงครับ ไก่ไข่เป็นไก่ไข่ครับ อ่าเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังก็ เล็กฮอนด่างว่าซั่นครับสายพันธุ์นำเข้าจาก อิตาลีหรือเยอรมันนี่แหละครับบ่แน่ใจครับ ได้มาแปดตัวครับตัวด่างนี่ครับเป็นเล็กฮอร์นด่าง เพิ่งได้มามื้อนี้มื้อแรกครับ อืม ครับ ก็สิมืดๆจักหน่อยครับพอดี ค่ำแล้ว นี่ครับ อายุก็ เดือนกว่าๆครับยังบ่สองเดือนครับ เพิ่งได้มาก็ราคาก็ ต่อตัวก็ ถือว่าแพงอยู่ครับ เพิ่นว่าพ่อแม่นี่ พ่อแม่พันธุ์เพิ่นนี่เป็น พันธุ์แท้นำเข้ามาครับ ก็เลยเอามาเพาะเลี้ยงเบิ่งครับ ไก่ไข่พันธุ์นี้ สิพิเศษแหน่จักหน่อยคือ นี่ครับ ไข่เพิ่นสิเป็นหน่วยสีขาวครับพี่น้อง สีขาวคือไข่เป็ดนี่ครับ บ่ได้ออกสี น้ำตาลคือไก่บ้านเราครับ จะเป็นออกหน่วยสีขาว บักเล็กฮอร์นนี่มีสิมี มีเล็กฮอร์นขาวเล็กฮอร์นด่าง ประมาณนี้ครับและอีกมี เท่าที่ผมรู้จักนะครับก็ มีอยู่ สองสองอิหยังก็เขาเอิ้นหยังล่ะครับ สองสีนี่ครับ เป็นสีขาว สีขาวก็เป็น ก็เป็นด่างครับอันนี้ก็ ขาวดำนี่ก็เป็นด่างครับเดี๋ยวพอใหญ่ขึ้นมานี่ สีสันเขาสิเป็นจุดสวยงามเลยครับ ตอนนี้ยังอายุยังน้อยอยู่ครับ ก็สิเลี้ยงไปประมาณสัก อีก จักเดือนแล้วครับ อันนี้ อายุเขาอายุเริ่มไข่เริ่มไข่นี่ ก็สิประมาณห้าเดือน ห้าเดือนครับ โดยประมาณถ้าสมบูรณ์อีหลีประมาณห้าเดือนก็สิเริ่มไข่ ตัวเรื่องไข่ก็สิเอามา มาฟักครับ อ่านี่ครับตัวหนึ่งครับ บ่ยอมไปกินข้าวนำหมู่เขาเลยครับตัวนี้ อืม เล็กฮอร์นขาว เล็กฮอร์นด่างครับ อันนี้ผมจะมาพัฒนาแล้วก็จะมาฟักเอาลูกครับ อาจสิมีโอกาสได้แบ่งปันพี่น้องที่สนใจครับ ในอนาคตข้างหน้าครับ ต้องรอติดตามก็คงจะ ถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาดก็สินั่นแหละครับ หลังปีใหม่คือสิได้เห็นลูกคอกแรกครับ หรืออาจสิเริ่มไข่ก็บ่จักคือกันครับ อันนี้เดือน เดือนครึ่ง ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา โอ้ หลังปีใหม่อยู่ครับ อาจจะเป็นถึงกุมภาไปเลยครับ นี่ครับ กินเก่งครับ อันนี้กิน อันนี้บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารครับ ว่าสิเลี้ยงแบบ อินทรีย์ครับ ที่บ่ให้กินหัวอาหาร ที่ให้เป็น พวกผัก สิให้เป็นผักให้เป็นข้าวปลายพวกอิหยังประมาณนี้ครับ นี่ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่ครับ ว่าสิประสบผลสำเร็จบ่ครับ ในการเลี้ยงไก่ พอดีพื้นที่ว่างแล้วก็พอมีเวลาก็เลยเฮ็ดคอกไก่ไว้ครับ ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดดอกครับ เฮ็ดพอได้ฝั่งทางนี้ก็เอาเฟียงลงครับ พอให้ได้เคลียร์เล่นครับ อืม อันนี้อยู่ในนี้สิมีตัวผู้นำอยู่ครับ ทั้งหมดแปดตัว ก็มีตัวผู้ ผมลงตัวผู้ไว้สามตัวครับ ตัวแม่ห้าตัว เพราะว่าเราสิเพาะเอาลูกเขา เราต้องมีใช้ตัวผู้ครับ ถ้าเราสิเพาะกินไข่ซื่อซื่อบ่จำเป็นต้องใช้ตัวผู้เลยครับ อันนี้เราสิเพาะฟักเอาลูกครับ ก็เลยต้องใช้ตัวผู้ เพื่อเขาไข่เขาสิได้มีเชื้อครับ พอไข่เขามีเชื้อแล้วเราก็สิเอาเข้าตู้ฟัก เราก็สิได้ลูกออกมาครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับ สิได้แบ่งปันพี่ปันน้องผู้ที่สนใจอยู่ในกลุ่มนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานแหน่เด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้ก็ ขออนุญาตไปอาบน้ำอาบหยังก่อนครับ เริ่มค่ำแล้วพอดีเอาได้เอาไก่มาค่ำครับมื้อนี้ไปรับมาแล้วก็เอามาลงไว้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ